หิมะกำลังตกนะคะทุกคน <laughs> น้องหมา <laughs> น้องหมาเขาตื่นเต้นเขาเห็นหิมะเขาตื่นเต้นนะคะ พาน้องหมาออกมา ออกมาขี้มาเยี่ยวนะคะ ทุกคน หิมะกำลังตก หิมะกำลังตกตอนนี้ กำลังตกหนักเลย เขาบอกว่า เอ่อเพิ่งจะเริ่มตกประมาณนี้ค่ะสิบโมงสิบโมงเช้าเนาะดูหลังคาบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูหลังคาบ้าน อันนี้เพิ่งจะลงนะคะ ยังไม่ลงเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตอนที่เขาลงเยอะๆนะคะ น้องหมาก็วิ่งว่อนเลย เพราะว่าเขาทั้งตื่นเต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นพื้นผิวที่หิมะเขาโปรยลงมา แต่ยังไม่เยอะยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะตกมาประมาณแค่ สองสาม นาทีเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ไว้มาดูกันต่อไปนะคะว่าหิมะจะลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นออกฝั่งทางถนนนะคะ ท้องฟ้ามืดสลัวนะคะ ทุกคน ท้องฟ้ามืดสลัว โอเค come on Nick let's get in the house it's too cold โอเค น้องหมาวิ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเขาหนาวนะคะ